ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดคฤหาสน์100 ล้านคาดไม่ถึงมีสิ่งนี้ในบ้านของเอมมี่มรกต บ้านสวยงามอลังการดั่งวังในเทพนิยายมากๆ แถมหรูหราเยโต เหมือนอยู่ยุโรปยังไงอย่างนั้นสำหรับบ้านของนักแสดงสาว เอมมี่มรกตและสามีไฮโซเจมส์จิรายุ ที่แววว่าราคาเกือบ 100 ล้านเลยทีเดียว ซึ่งมุมโปรดของสาวเอมมี่เห็นจะเป็นริมสระว่ายน้ำท่ามกลางต้นไม้เขียวชอุ่มและยังมีโซนรับแขก ริมสระไว้สังสรรค์กับเพื่อนๆอีกด้วย และโต๊ะทานข้าวก็ดูจะเป็นอีกมุมประจำที่สาวเอมมี่ชื่นชอบการจัดดอกไม้เป็นพิเศษ เพราะไหนจะปาร์ตี้กับเหล่าเพื่อน หรือจะมีโมเมนต์หวานๆดินเนอร์กับคุณสามี ความอลังการแบบยุโรปที่ต่อมอิจฉาของใครหลายคน ต้องทำงานอย่างแน่นอน ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงกักตัวของเหล่าซุปตาร์ในช่วงเวลานี้ก็ทำให้มีโอกาสได้เห็นกิจกรรมยามว่างของพวกเขามากขึ้นรวมไปถึงการเปิดมุมภายในบ้านหรือคอนโดของคนในวงการที่ปกติไม่ได้เห็นบ่อยๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือบ้านของสาวเอมมี่มรกตและสามีไฮโซเจมส์ซึ่งบอกเลยว่าทุกโซนถูกออกแบบมาอย่างลงตัวดูกว้างขวางน่าอยู่สุดๆ จนเพื่อนดาราที่มีโอกาสไปเยือนแต่ละครั้ง พากันเรียกที่นี่ว่าคฤหาสน์นั่นเองล่ะค่ะ